สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ในหัวข้อ โมเลกุลเคมีอัจฉริยะ Smart Chemical Molecular ค่ะ ดิฉันนางสาวสุภรดาจารุกิจไพศาลค่ะ
กับผมนายธีรพัฒน์สามเตี้ยครับ
และผมนายกฤษณะศรีสมบุญครับ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ถือเป็นวิชาหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ๆ ในการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาขาวิชาเคมี เพราะมีบทบาทในด้านต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้จัดให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ต้องลงเรียนในรายวิชานี้ เนื่องจากเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นแบบท่องจำและคุณครูหนึ่งคนสอนนักเรียนหลายคน จึงอาจทำให้นักเรียนบางส่วนเกิดความไม่เข้าใจในเนื้อหาที่เรียนได้ และอาจเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนได้ เช่น เรื่องรูปร่างโมเลกุล เพราะต้องจำทั้งสูตรเคมี รูปร่างโมเลกุล และองศาระหว่างมุมพันธะต่างๆ และเมื่อพวกเราได้ลงเรียนในรายวิชานี้ ก็ได้ประสบกับปัญหาดังกล่าว จึงได้คิดทำแอปพลิเคชันโมเลกุลเคมีอัจฉริยะ เพื่อนำเอาหลักการฉายภาพเสมือนจริง เพื่อที่จะได้เห็นถึงรูปร่างโมเลกุลได้อย่างชัดเจน และเห็นองศาระหว่างมุมพันธะต่างๆ และการเรียนผ่านสื่อรูปแบบนี้ ยังเป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น และยังเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องความเบื่อหน่ายด้วยครับ
ต่อไปนะครับก็คือขอบเขตของการศึกษานะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเป็นการบูรณาการระหว่างแอปพลิเคชัน กับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเคมีนะครับนำมาประยุกต์ใช้กับการสแกน AR code นะครับ แล้วก็ยังสื่อสารออกมาในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ อย่างที่สองนะครับก็คือขอบเขตของระบบ ก็คือผู้ใช้งานของเราเนี่ยจะสามารถศึกษาผ่านแอปพลิเคชันของเราผ่านเนื้อหา Android ได้ครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับมี 1. ได้แอปพลิเคชัน โมเลกุลเคมีอัจฉริยะสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 2. ได้แนวทางในการผลิตสื่อภาพเสมือนจริงสำหรับผู้ที่มีความสนใจ 3. สามารถทำให้นักเรียนทำการศึกษาได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาครับ
ค่ะต่อมานะคะมาที่รูปแบบของโปรแกรมของเราค่ะ โปรแกรมของเรานะคะใช้โปรแกรมทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Eclipse ค่ะ Eclipse เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมค่ะ ต่อมานะคะก็คือ SDK2 ค่ะ SDK2 เป็นโปรแกรมที่เป็นเครื่องมือในการเขียนแอปพลิเคชันบน Android ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะก็คือ ADT Plugin ค่ะ ADT Plugin คือโปรแกรมที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้ Eclipse ทำให้สามารถเขียนแอปพลิเคชัน และสามารถรันบน Android ได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Unity ค่ะ Unity เป็นโปรแกรมที่แต่เดิมเนี่ยใช้สำหรับสร้างเกม แต่โรงเรียนของเรานำมาประยุกต์โดยการสร้างระบบ AR Code ค่ะ โปรแกรมของเรานะคะก็จะมี 3 เมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือ AR Learning ค่ะ AR Learning เนี่ยจะต้องใช้กับตัว marker ค่ะ เมื่อส่อง marker ให้อยู่ในเฟรมแล้วค่ะ ก็จะเกิดภาพ 4 มิติขึ้นมาค่ะ
ใช่
นี่ครับ
ค่ะตัวที่ 2 ของเรานะคะก็คือเมนู Learn More ค่ะ Learn More เนี่ยจะเป็นเมนูที่รวบรวมความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างโมเลกุลไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาผู้ศึกษาเนี่ยไม่เข้าใจในเนื้อหาก็สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้ในเมนู Learn More ค่ะ และเมนูสุดท้ายก็คือเมนูโฮโลแกรมค่ะ โฮโลแกรมเป็นเมนูที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบกลุ่ม แล้วก็ยังเป็นสื่อการสอนให้กับครูผู้สอนได้ด้วยค่ะ โดยจะฉายเป็นภาพสามมิติเสมือนจริง ใช้คู่กับโฮโลแกรมโปรเจคเตอร์ค่ะ จะสามารถมองเห็นได้รอบด้านค่ะ ข้อดีของแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็คือแอปพลิเคชันของเราเป็น แอปพลิเคชันที่มี database อยู่ในเครื่องค่ะ แล้วก็เป็นระบบออฟไลน์ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะคือผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจต่อผู้เล่นนะครับ โดยที่แอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำการสื่อสารมาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดความสนใจมากทำให้แนวโน้มเนี่ยมีไปทางดีถึงดีมากครับ ต่อไปก็จะคือข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะทั่วไปเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยควรที่จะพัฒนาให้รองรับในระบบต่างๆ อย่างเช่น ระบบ iOS ครับ ต่อไปก็คือสรุปผลการดำเนินงานจากที่ทำโครงงานนี้รับพบว่าประโยชน์ของ AR Code เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการศึกษาได้มากมาย ต่อไปก็จะคือวิธีการสาธิตการใช้งานครับ
โอเค ครับก็ในส่วนแรกของเรานะครับ จะเป็น AR Learning AR Learning เนี่ยก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่าง marker คือแผ่นบัตรคำเนี่ยครับ กับรูปที่จะแสดงออกมาที่เราไป match กันไว้ใน Eclipse นะครับ ก็เนี่ยจะเห็นได้ว่า เมื่อเราเอาไปสแกนใช่ไหมครับ ก็จะโชว์เป็นรูปสี่มิติขึ้นมา โดยข้อดีของอันเนี้ยก็คือ สามารถฉายได้แม้กระทั่ง แค่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในเฟรมก็จะโชว์รูปได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถหมุนดูได้ว่าด้านต่างๆเป็นยังไง สามารถดูมุมพันธะได้ครับ ก็นี่คือข้อดีของส่วนนี้นะครับ เมนูที่ 2 ก็จะเป็น Learn More ครับ โอเค ครับ Learn More เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สรุปเนื้อหาสำคัญเอาไว้นะครับ เมื่อเราเรียนจาก AR Learning แล้วเนี่ยเราอยากศึกษาเพิ่มเติม เราก็ทำได้โดยการเข้ามาที่เมนูนี้ครับเราก็ทางผู้จัดทำเนี่ยจะได้จัดทำเป็น หน้าเนื้อหาอย่างนี้ไว้นะครับ ก็เป็นการสรุปไว้ในหน้าเดียวครับ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อหาสีสันสวยงามน่าอ่านนะครับทำให้ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้ครับ ส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น hologram media ครับ hologram media เนี่ยก็จะเป็นการฉายภาพเสมือนจริงออกมาในลักษณะของ 3D ครับ แป๊บนึงนะครับ
ค่ะที่เราเลือกนำโฮโลแกรมมาทำนะคะ เพราะว่าโฮโลแกรมเนี่ยสามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้ค่ะ แล้วก็ยังส่งเสริมการเรียนรู้เป็นแบบกลุ่มทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยสามารถศึกษาพร้อม ๆ กันได้ ดูได้รอบด้าน แล้วก็อาจทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้เรียนและก็นักเรียนด้วยกันเองค่ะ
ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ภาพก็จะสะท้อนขึ้นมาด้านบนทำให้เราเห็นความลึกได้ เพราะว่าจากปกติแล้วเนี่ยที่เราดูใน หนังสือใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นเป็นแค่ด้านหน้าด้านเดียว แต่เมื่อเราดูผ่านอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความลึกได้ครับ ซึ่งเป็นข้อดีของอันนี้ และการเรียนอันเนี้ยเหมาะสำหรับการเรียนเป็นกลุ่มครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่ และไม่เหมาะแก่การพกพา จึงเหมาะสำหรับเรียนคาบชุมนุมหรือแลบเคมีครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นสื่อช่วยในการสอนของคุณครูครับ เป็นการกระจายให้การเรียนรู้เนี่ยเป็นไปได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นครับ ครับ ก็กลุ่มของเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ